งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
60 ปีที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ประวัติส่วนตัว พ่อครูสุรเดช ภานิล เกิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2504 ณ บ้านเลขที่ 67 หมู่ 1 ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เป็นบุตรคนที่ 5 ของคุณพ่อเฮือง แม่ใครพานิล ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 159 หมู่ 7 ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู การศึกษา จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกพละศึกษา จากวิทยาลัยครูเลย เมื่อปีพุทธศักราช 2525 จบปริญญาตรีวิชาเอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อปีพุทธศักราช 2532 จบปริญญาโท วิชาเอกการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน จากมหาวิทยาลัยอีสาน เมื่อปีพุทธศักราช 2553 ชีวิตครอบครัว พระครูสุรเดช ภานิลได้สมรสกับแม่ครูอมราภานิล ซึ่งเกษียณอายุราชการแล้ว มีบุตรด้วยกัน2คนคือ 1. นายพิคเนตภานิลหรือท็อฟฟี่ ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัว ร้านป้ายท็อฟฟี่อิงเจ็ด โนนสัง 2. นางสาวอัญมณีภานิลหรือน้องเฟิร์น ปัจจุบันประกอบอาชีพนักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลโนนสัง ปัจจุบันพักอยู่บ้านเลขที่ 159 หมู่ 7 ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านโนนเมือง อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ในสมัยนั้น ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2529 เป็นต้นมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดคือ เหรียญจักรพรรดิมาลา เกียรติประวัติผลงานดีเด่นที่ภาคภูมิใจในการทำงาน จากความมุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการสอนลูกศิษย์ ด้วยจิตและวิญญาณของความเป็นครู คอยดูแลเอาใจใส่ให้เด็กมีความรู้ความสามารถ มีทักษะอาชีพติดตัวไป เพื่อนำไปใช้ในอนาคต เห็นได้จากงานประติมากรรมเหมือนไม้กระดาษรีไซเคิล ที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนและชุมชนหนองกุงคำไฮ เมื่อปีพุทธศักราช 2556 พ่อครูสุรเดช ภานิล ร่วมกับคณะครูและชุมชนหนองกุงคำไฮ ได้ก่อตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนคนหนองไฮ เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้การทำประติมากรรมเหมือนไม้ ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กเยาวชน และบุคคลภายนอกที่มาศึกษาดูงานจากโรงเรียนต่างๆ และหน่วยงานภายนอกในจังหวัดหนองบัวลำภูและจังหวัดใกล้เคียง อาทิเช่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดเลย ในช่วง 10 ปีสุดท้ายของการทำงานของพ่อครูสุรเดช ภานิล เป็นการนำประติมากรรมเหมือนไม้ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ค้นพบ มาสร้างและพัฒนาทักษะฝีมือ ทักษะการคิด การแสดงออกให้กับลูกๆนักเรียน ในขณะเดียวกัน สร้างและพัฒนาอาคารสถานที่ตลอดจนภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนให้ดูโดดเด่น สวยงามควบคู่กันไป ปีพุทธศักราช 2554 เป็นปีแรกของการฝึกทักษะงานประติมากรรมเหมือนไม้กระดาษรีไซเคิล ก่อนจบชั้น ป.6 สร้างอนุสรณ์รุ่นแชมป์ 2 รอง 1 ปีพุทธศักราช 2555 ฝึกทักษะการทำประติมากรรมเหมือนไม้กระดาษรีไซเคิลใส่แจกัน สร้างอนุสรณ์ชั้น ป.6 รุ่น 555 ปีพุทธศักราช 2556 ฝึกทักษะการทำประติมากรรมเหมือนไม้กระดาษรีไซเคิล 4 in 1 สร้างอนุสรณ์ชั้น ป.6 รุ่นเหรียญทองภาค 3 ปีพุทธศักราช 2557 ฝึกทักษะการทำประติมากรรมเหมือนไม้กระดาษรีไซเคิล 5 in 1 สร้างอนุสรณ์ชั้น ป.6 รุ่นสุดยอดผลิตภัณฑ์ระดับชาติ ปี 2558 ฝึกทักษะการทำประติมากรรมเหมือนไม้ กระดาษรีไซเคิล แกะสลักรูปหัวช้าง สร้างอนุสรณ์ชั้นป.6 รุ่นเหรียญทองภาคหนึ่ง เมืองช้างสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2559 ฝึกทักษะการทำประติมากรรมกรอบรูปเหมือนไม้กระดาษรีไซเคิล สร้างอนุสรณ์ชั้นป.6 รุ่นแชมป์2หนองเรือเกมส์ ปีพุทธศักราช 2560 ฝึกทักษะการทำประติมากรรม แท่นทางเดินเหมือนไม้กระดาษรีไซเคิล สร้างอนุสรณ์ชั้นป.6 รุ่นคุณหญิง 5 คุณชาย 6 ปีพุทธศักราช 2561 ฝึกทักษะการทำประติมากรรม รุ่นเหมือนไม้กระดาษรีไซเคิล สร้างอนุสรณ์ชั้นป.6 รุ่นพบผู้ว่า ปีพุทธศักราช 2562 ฝึกทักษะการทำประติมากรรมเก้าอี้กระดาษรีไซเคิลเหมือนไม้ สร้างอนุสรณ์ชั้นป.6 รุ่นเหรียญทองระดับชาติเมืองศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2563 เป็นปีสุดท้ายของงานประติมากรรมเหมือนไม้ สร้างอนุสรณ์ชั้นป.6 รุ่น 20 อรหันต์ซุปเปอร์แชมป์ ในขณะเดียวกัน อนุสรณ์นักเรียนชั้นป.6 รุ่นต่างๆ เหล่านี้ นอกจากจะใช้ประดับตกแต่งภูมิทัศน์ให้ดูโดดเด่นสวยงามแล้ว ยังใช้เป็นฐานเรียนรู้งานประติมากรรมเหมือนไม้ได้เป็นอย่างดี โดยมีมัคคุเทศก์น้อย ชั้นป.2 ถึงชั้นป.6 อยู่ประจำฐานเรียนรู้จำนวน 12 ฐาน สร้างความประทับใจให้กับผู้มาศึกษาดูงานได้เป็นอย่างดี ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับเกียรติจากท่านพศิน โกมลวิชญ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมคณะเข้าตรวจเยี่ยมชมงานประติมากรรมเหมือนไม้ ปีพุทธศักราช 2562 ท่านผู้ว่าชัยธวัฒน์ เนียมสิริ พร้อมคณะตรวจเยี่ยมชมผลงาน โดยมีมัคคุเทศก์น้อยนำเสนองาน สร้างความประทับใจให้กับครู บุคลากร และชาวบ้านหนองกุงคำไฮเป็นอย่างยิ่ง ประติมากรรมเหมือนไม้จากศูนย์เรียนรู้ขยายเครือข่ายเข้าสู่ชุมชนหนองกุงคำไฮ โดยการจัดตั้งกลุ่มอาชีพวิสาหกิจชุมชนประติมากรรมเหมือนไม้ เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีศักยภาพ ปีพุทธศักราช 2557 ระดมทีมช่างฝีมือสร้างเหมือนไม้ป้ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ป้ายและรั้วกศน.ตำบลหนองเรือ ป้ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเรือ ร่วมกับพระคุณเจ้า สร้างประติมากรรมเหมือนไม้พัฒนาวัดสว่างศรีวิไล และพัฒนาหน้าบ้านของคณะกรรมการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และสมาชิกทุกคนในรูปแบบประติมากรรมเหมือนไม้ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับชุมชน ปีพุทธศักราช 2559 จัดอบรมการทำประติมากรรมเหมือนไม้ ป้ายบ้านเลขที่ให้กับทุกหลังคาเรือน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเทศบาลตำบลหนองเรือ และในปีเดียวกัน ระดมทีมช่างฝีมือ สร้างตอไม้ป้ายหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อเป็นเอกลักษณ์ประจำหมู่บ้าน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทานน้ำใจของชาวบ้าน ร่วมกันบริจาคจำนวนเงิน 60,000 บาท ปีพุทธศักราช 2560 เดือนเมษายน ระดมลูกศิษย์ที่จบป.6 สร้างกระถางปลูกต้นไม้สองข้างถนนทางเข้าหมู่บ้าน เป็นระยะทาง 450 เมตร ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากชาวบ้านร่วมกันบริจาคจำนวนเงิน 30,000 บาท ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับความไว้วางใจจากท่านนายอำเภอโนนสัง สร้างป้ายโนนสังเมืองแห่งความสุข ไว้หน้าที่ว่าการอำเภอโนนสัง รางวัลที่ได้รับ รางวัลระดับประเทศ ได้รับคัดเลือกผลิตภัณฑ์ประติมากรรมเหมือนไม้ 4 in 1 เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ดีเด่นของสพฐ.ปีพุทธศักราช 2557 รางวัลหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น มูลนิธิหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลก ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับคัดเลือกผลิตภัณฑ์ประติมากรรมเหมือนไม้เก้าอี้รีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ซีพอตของกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับเงินสนับสนุนขยายเครือข่ายจำนวน 50,000 บาท ปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮได้รับรางวัลหน่วยงานผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กระทรวงวัฒนธรรม รับโล่รางวัลจากรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ปีพุทธศักราช 2561 รางวัลครูดีศรีสพฐ.ปีพุทธศักราช 2561 รางวัลเหรียญทองโครงงานอาชีพ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2562 และรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำสพฐ.ปีพุทธศักราช 2563 รางวัลระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเหรียญทอง โครงงานอาชีพประติมากรรมเหมือนไม้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 จังหวัดนครพนมและมุกดาหาร ครั้งที่ 64 จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 65 จังหวัดสุรินทร์ และรางวัลเหรียญทองโครงงานอาชีพครั้งที่ 67 จังหวัดขอนแก่น รางวัลระดับจังหวัด รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประกวดสิ่งประดิษฐ์สร้างสรรค์จากวัสดุเหลือใช้เป็นของใช้ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหนองบัวลำพูปีพุทธศักราช 2557 และปี 2558 รางวัลเหรียญทองโครงงานอาชีพประติมากรรมเหมือนไม้ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 66 รางวัลครูดีศรีวัฒนธรรมอีสานจังหวัดหนองบัวลำพูปีพุทธศักราช 2563 ชนะเลิศนำเสนองาน Best Practice สปป.หนองบัวลำพู เขต 1 ปีพุทธศักราช 2562 โรงเรียนร่วมกับชุมชนส่งหมู่บ้านเข้าประกวดระดับจังหวัดหนองบัวลำพู ได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของจังหวัดหนองบัวลำพู ปีพุทธศักราช 2559 รางวัลชนะเลิศประกวดหมู่บ้านสวยเมืองสุข จังหวัดหนองบัวลำพู ปีพุทธศักราช 2560 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School จังหวัดหนองบัวลำพู ปีพุทธศักราช 2562 ผลงาน1ปีสุดท้ายของชีวิตรับราชการ พระครูสุรเดช ภานิล ได้รับคำสั่งแต่งตั้ง ให้รักษาราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุงคำไฮ ทำหน้าที่บริหารและพัฒนาโรงเรียนอย่างมุ่งมั่น โดยร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากร และคณะศิษย์เก่า จัดทำโครงการผ้าป่าการศึกษา 76 ปีคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าหนองกุงคำไฮปี 63 แต่การดำเนินงานต้องประสบปัญหา เนื่องจากอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างไรก็ตาม ด้วยความรักในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนของพี่น้องศิษย์เก่า ได้รับเงินสนับสนุนถึง 600,000 บาท คณะกรรมการดำเนินงาน นำเงิน 600,000 บาท มาจัดสรรตามโครงการอย่างคุ้มค่าและให้เกิดประโยชน์สูงสุดจำนวน 12 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการก่อสร้างลานซีเมนต์อเนกประสงค์หน้าอาคารเรียนหลังใหม่ 2. โครงการยกพื้นคอนกรีตอาคารศูนย์เรียนรู้พร้อมทำร่องระบายน้ำ 3. โครงการสร้างถนนคอนกรีตหน้าอาคารสำนักงานถึงลานซีเมนต์อเนกประสงค์ 4. โครงการยกพื้นคอนกรีตสำเร็จพร้อมมุงหลังคาอาคารอำนวยการ 5. โครงการขยายและปรับปรุงฐานเสาธง 6. โครงการยกพื้นคอนกรีตหน้าอนุสรณ์รุ่นปี 58 พร้อมร่องระบายน้ำ 7. โครงการทำรางระบายน้ำที่ล้างจานกิจกรรมอาหารกลางวัน 8. โครงการต่อกันศาสตร์ทำอ่างล้างมือตามมาตรการป้องกันโควิด -19 9. โครงการทำแปลงเหมือนไม้ปลูกไม้ประดับ 10. โครงการปูกระเบื้องเรือนรับรองแขก อนุสรณ์รุ่นเหรียญทองระดับชาติ 11. โครงการเทพื้นคอนกรีต อาคารเก็บวัสดุอุปกรณ์ 12. โครงการสร้างอนุสรณ์ผ้าป่า 76 ปีคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าหนองกุงคำไฮปี 63 สุดท้าย ฝากสิ่งดีๆ เป็นที่ระลึกไว้ในความทรงจำ พ่อครูสุรเดช ภานิล ร่วมกับแม่ครูหอมหวนอุทัยพรหมสร้างโรงจอดรถตามสไตล์ประติมากรรมเหมือนไม้ ด้วยงบประมาณ 46,000 บาท ไว้เป็นอนุสรณ์สถานให้ลูกหลานได้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้สืบไป ขอบคุณและสวัสดีครับ